อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूह है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้มาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะไปฟังไปดูคลิปวิดีโอนะคะ
เพื่อนจะ
ฝากเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะขวัญก็มีสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆ เช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะเป็นวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอ่าและขวัญนะคะจะพานะคะเพื่อนๆมาดูนะคะอัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็รูปแบบของเงินปากีสถานนะคะ เฉพาะวันนี้นะคะ คือขวัญจะเปรียบเทียบเอาของวันนี้นะคะ เป็น rate ของวันนี้นะคะ ขวัญจะเปรียบเทียบกับเงินไทยบ้านเราเนาะอ่าหนึ่งบาทนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ คือประมาณนะคะอ่าห้ารูปีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ rate แต่ละวันนะคะ มันก็จะมีขึ้นมีลงบางวันก็อ่าสี่อ่ากว่าๆบางวันก็แบบพุ่งไปที่แบบห้ากว่าๆรูปีเลยนะคะ จากเงินหนึ่งบาทนะคะ มันก็จะมีขึ้นมีลงนะคะ ตาม rate ธนาคารนะคะ อันนี้ขวัญมันก็ต้องแบบเราก็ต้องเข้าไปดูไปเช็คอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่ามันจะเท่าไหร่นะคะ ในวันที่เราจะสมมติว่าเราจะแลกอย่างนี้นะคะ เราก็เข้าไปดูนะคะว่ามันจะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางที่มันก็ไม่เท่ากันนะคะ แลกแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะคะ
โอเคเรามาเริ่มอืม
ก็เลยดีกว่านะคะว่าเงินปากีสถานนะคะมีแบบไหนบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะเหรียญนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งรูปีนะคะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญสองรูปี แล้วก็ห้ารูปีนะคะ
อ่า
เหรียญหนึ่งรูปีนะคะ เหรียญหนึ่งรูปี ก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อศูนย์จุดหนึ่งเก้าสตางค์เนาะแล้วก็เหรียญสองรูปีนะคะ จะมีแบบทองกับแบบเงินนะอ่าก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามเจ็ด สตางค์เนาะอันนี้คือห้ารูปีนะคะ มีอยู่สองแบบเหมือนกันนะ มีทองกับเงินเหมือนกันนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสาม ถึงหนึ่งบาทนะคะ อ่า นี่อันนี้คือห้ารูปีนะ อ่า ประมาณหนึ่งบาทบ้านเราเนาะ แล้วก็เหรียญจะบอกว่าเหรียญบ้านเขานะคือแบบเบามากนะเพื่อนๆ ไม่เหมือนเหรียญกษาปณ์บ้านเราเนาะ ยังหนักอยู่เลยนะ อืม แต่เหรียญบ้านเขาคือแบบไม่มีน้ำหนักอ่ะ อืม ถ้าใส่ไว้ในกระเป๋าแบบเป็นกำอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่า เออ มีตังค์อยู่นะ เป็นเหรียญนะ คือแบบเบามากนะคะและขวัญจะพามาดู
มาค่ะ
อ่า ธนบัตรนะคะ อ่า เงินธนบัตรอ่าปากีสถานนะคะ <laughs> ว่ามีแบบไหนบ้างนะ อันนี้ค่ะที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็คือทั้งหมดแล้วนะคะที่เอามานะคะ อ่า ก็จะมีแบบ อ่าสิบรูปีนะคะ เป็นแบงค์สิบรูปีนะ อ่า นี่แบงค์สิบนะคะ ทั้งสองด้านก็จะประมาณนี้นะคะ เอ่อ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดหก บาทนะ อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็น เป็น เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบงค์แบบนี้นะคะ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า นะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะนะคะ
โอเคนะ
ต่อไปก็จะเป็นแบงค์ยี่สิบนะ เรียกง่ายๆว่าแบงค์นะ ธนบัตรมันก็ยาวเกินนะคะ อ่า แบงค์ยี่สิบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือด้านหน้านะคะ อ่า แล้วก็นี่คือด้านหลังนะคะ แบงค์ยี่สิบเนาะ รูปีนะคะ ยี่สิบรูปีนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ อ่า สามจุดเจ็ดสาม บาทนะคะ อ่า จะอยู่ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อ่า แบงค์ห้าสิบเนาะ ห้าสิบรูปีนะคะ อ่า โอ้ย หล่น <laughs> นะคะ ห้าสิบรูปีนะคะ อ่า ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ เก้าจุดสามสอง บาทนะคะ อ่า อันนี้คือแบงค์ห้าสิบรูปีนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแบงค์หนึ่งร้อยรูปีนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ อ่า หนึ่งร้อยรูปีนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ อ่า สิบแปดจุดหกสี่บาทนะคะ อ่า จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เออ จะอยู่ประมาณ อ่า นี่ด้านหลังนะคะ โอเค และนะคะ แบงค์นะคะ ห้าร้อยรูปีนะคะ สภาพนี่ยับเยินกว่าเพื่อนเลยนะคะ หาแบงค์ใหม่ๆไม่ได้นะคะ อันนี้คือแบงค์ห้าร้อยรูปีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อ่า อันนี้ด้านหน้านะคะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ เอ่อ เก้าสิบสามจุดหนึ่งเก้า บาทนะคะ อ่า อันนี้คือห้าร้อยรูปีนะคะ อืม โอเคนะคะ และเราก็มาต่อกันที่แบงค์หนึ่งพันรูปีนะคะ นี่คือแบงค์หนึ่งพันรูปีนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า และแบงค์หนึ่งพันรูปีนะคะ ก็จะประมาณนะคะ เงินไทยบ้านเราก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ แปดสิบหกจุดสามแปด บาทนะคะ อันนี้คือแบงค์หนึ่งพันรูปีนะคะ และนะคะ แบงค์สุดท้ายก็คือแบงค์ห้าพันรูปีนะคะ เออ นี่นะคะ ห้าพันรูปี ดูเหมือนจะเยอะเลยเนาะ <laughs> ห้าพันรูปีนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยสดงดงามสีนี้นะคะ อ้าว แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปมัสยิดไฟซอลนะคะ นี่นะคะ ห้าพันรูปีนะคะ อ่า และ ห้าพัน รูปีนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ใครรู้นะคะ <laughs> อยู่ที่ประมาณนะคะ เก้าร้อยนะคะ สามสิบเอ็ดจุดแปดเก้า บาทนะคะ อ่า อันนี้คือเรทของทั้งหมดนี่คือเรทของวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ อ่า คือวันนี้นะคะที่ขวัญ อ่า บันทึกนะคะ ตายแล้วไฟดับนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ตลกมาก บันทึกไปบันทึกไปไฟดับ โอเคนะคะ นี่คือแบงค์ห้าพันนะคะ มาเปิดแฟลชก็ได้ อ่ะ ไฟดับนะคะ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เงินปากีสถานเนาะ ที่ขวัญเอามา อ่า รีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า เผื่อว่านะคะ ใครนะคะที่จะอยากมาเที่ยวปากีสถานนะคะ และยังไม่รู้นะคะว่าเงินปากีสถานเขามีเรทแบบไหน เป็นรูปแบบ เป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ขวัญเอามาให้ดูแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีคำถามหรือว่าสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และถ้า อ่า อ่า เพื่อนๆนะคะ อยากรู้อะไรหรือว่าอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะหวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ
ก็หวัง
ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่นะคะอยากจะมาเที่ยวปากีสถานนะคะนะคะ
และ
อ่า ดูคลิปวิดีโอขวัญจบแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะขวัญก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ